ลองวิ่งทางขรุขระดูแล้วนะครับก็ ถือว่าไม่หลวมมากนะครับ ถือว่าไม่มีอะไรหลวมมากนะ เดี๋ยวต้องขึ้นเช็ครายละเอียดตรง ขึ้นลิฟต์ดูก่อนนะครับเดี๋ยวต้องขึ้นลิฟต์ดูก่อนว่า รายละเอียดจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีตอนขึ้นลิฟต์นะครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Nutลูกหมากยนต์จังหวัดอุดรธานีนะครับ หรือณัฐยนตกิจจังหวัดอุดรธานี วันนี้ช่วงบ่ายๆก็ยังครึ้มๆอยู่นะครับ ฝนตกตั้งแต่เช้านะฮะ มาถึงช่วงบ่ายๆวันนี้มี อีซูซุ ดีแม็ค นะฮะ อีซูซุ ดีแม็ค ตัวแรกนะครับตัว Highlander นะครับ มาด้วยอาการ ล้อหน้ากินยางข้างเดียวนะครับ กินยางเอียงข้างหนึ่งนะครับข้างในดอกยางหมดแล้วนะครับแต่ข้างนอกดอกยางยังเต็มอยู่นะ ยางเพิ่งเปลี่ยนเมื่อปีที่แล้วนะครับ เปลี่ยนยังไม่ถึงปีนะฮะ แต่ยางนี้กินเอียงไปข้างหนึ่งแล้วนะครับแทบใช้ไม่ได้แล้วนะครับ วันนี้มาแก้ไขอาการกินยางแล้วก็เปลี่ยนลูกหมาก คันชักลูกหมากแหลก ลูกหมากกันโคลงนะครับ รายการทั้งหมดทั้งมวลมีหกแหลกมีหกตัวนะครับ ลูกหมากแหลกสองกันชักสอง ลูกหมากกันโคลงสองนะครับ จริงๆมียอยตัวหนึ่งนะครับยอยกากบาทพวงมาลัยนะฮะ เสียงมันดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเวลาเลี้ยวนะครับ แต่ลูกค้าบอกว่าเอาไว้ก่อนนะครับแก้ปัญหา ตัวที่กินยางก่อนนะครับค่อยว่ากันนะครับ ช่วงบ่ายๆมาพบกับการทำงานของช่างนัด กับ ดีแม็ค Highlander นะครับ อีซูซุ ดีแม็ค คันนี้ ยกเช็คช่วงล่างดูนะครับ ยกเช็ครายละเอียดดูนะครับว่าตัวไหนมันเสียบ้างนะครับ โอเคครับพ่อ ค่อยๆเออ โอเค เดี๋ยวเช็ครายละเอียดดูก่อนนะครับว่าตัวไหนเสียบ้างนะครับ มีอาการหลวมตัวไหนบ้างนะฮะจะได้ตั้งศูนย์ได้นะครับ รายการทั้งหมดทั้งมวลเช็คออกมาแล้วนะครับ มี ลูกหมากแหลกสองตัวกันชักสองตัวลูกหมากกันโคงสองแล้วก็ยอยกากบาทพวงมาลัยท่อนล่างนะครับ ดูเช็คราคาเช็คของออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลยอยกากบาทตัวนี้ เวลาเราเลี้ยวพวงมาลัยเวลาเวลาเราโยกพวงมาลัยนะครับ มันจะมีอาการดังก็แก๊กก็แก๊กขึ้นพวงมาลัยนะครับก็คือ ลูกปืนตัวนี้มันหลวมนะ ลูกปืนกากบาทมันหลวมนะครับแต่เวลาซื้อมันจะมาทั้งท่อนนะครับ ถ้าเปลี่ยนเฉพาะลูกปืนไม่ค่อยประสบผลสำเร็จนะครับทำยากนะครับ ทำยากเวลาเราตอกออกมือแตกเลยนะ แล้วเวลาใส่เข้าไปแล้วมันไม่มีปินล็อกนะตัวนี้ มันจะเป็นตัวย้ำมานะ เขาจะย้ำปิดปิดตูดตัวนี้มานะ เวลาเราเปลี่ยนเฉพาะลูกปืนจะยากนะครับ จะยากมาก ตัวที่จะเปลี่ยนก็คือลูกหมากแหลกตัวนี้นะสองตัว ลูกหมากกันชักสองตัวซ้ายขวาลูกหมากกันโค้งสองตัวซ้ายขวานะ ทั้งหมดทั้งมวล ไม่เยอะนะครับไม่เยอะ ประมาณ สี่พัน กว่าบาท ห้าพัน นะประมาณนี้นะ ประมาณการเอาไว้นะครับ ใช้เวลาไม่นาน ใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงเศษๆจบนะครับไม่ยากนะครับ โอเคเช็คออกมาแล้วทั้งหมดทั้งมวล รอลูกค้าอนุมัตินะครับ ส่งรายการไปให้ลูกค้าดูแล้วนะครับเพราะว่าลูกค้าไม่รอนะ ลูกค้าไปทำงาน เอารถมาจอดให้แล้วก็ไปทำงานเช็ครายละเอียดเสร็จแล้วก็โทรบอกนะ ส่งไลน์บอกนะครับรายการทั้งหมดทั้งมวลนะ ลูกค้าไปที่ร้านตั้งศูนย์มานะครับบอกว่าบูชปีกนก มันแตกนะ บูชปีกนกมันเสียเลยตั้งศูนย์ไม่ได้นะครับ ผมเช็คดูแล้วนะครับบูชยังใหม่อยู่นะครับ ยังใหม่เอี่ยมอยู่ยังทำงานดีอยู่นะฮะไม่มีรอยแตกนะ ผมก็เลยไม่ตีเปลี่ยนนะครับเพราะว่า เปลี่ยนแล้วก็ไม่ถูกต้องนะครับ ก็เลยไม่ตีเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ ในส่วนที่มันเสียในส่วนที่มันทำให้กินยางก็คือ ระดับน้ำของล้อไม่ได้นะครับ คือล้อมันแบะพูดง่ายๆนะ ล้อข้างล่างมันแบะออกนะก็เลยกินยางขอบในนะ กินยางขอบใน ทั้งสองทั้งสองล้อนะครับ ข้างซ้ายไม่เท่าไหร่นะครับแต่ข้างขวาเยอะนะข้างขวากินเยอะมากนะครับ เดี๋ยวมาแก้อาการก่อนนะครับทีนี้อ่ามันก็ยังมีแกนแหลกตัวนี้คอนนะ แกนราวแหลกตัวนี้มันมีคอนก็แก๊กก็แก๊กอยู่นะครับ เวลาโยกนะเวลาโยกแกนโยกล้อนะ เดี๋ยวจะปรับเข้านิดนึงนะครับ ปรับแกนราวแหลกเข้าไปอีกนิดนึงจะได้ไม่คอนนะ เดี๋ยวมาดูยางนะ มาดูยางฝั่งขวานี่นะ ทางนี้ดีกว่าย้อนแสง มาดูฝั่งไม่ย้อนแสงดีกว่านะ <laughs> ฝั่งนี้ดอกยางยังเยอะอยู่นะแต่ข้างในดอกยางหมดแล้วนะ ยางเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อปีที่แล้วนี่เองเมื่อปลายปี ยางเปลี่ยนมายังไม่ถึงปีเลยนะ ด้านขวานี่กินเยอะนะครับด้านขวา ส่วนด้านซ้ายนี้ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ก็กินนะแต่ก็กินเอียงอยู่นะครับ ฝั่งซ้ายเอ่อฝั่งฝั่งซ้ายนี่ข้างนี้ยังไม่เท่าไหร่ ข้างนี้ก็ยังเป็นดอกยางดีๆอยู่นะครับ ก็พูดง่ายๆทั้งสองข้างก็ไม่ได้ระดับน้ำนะครับระดับน้ำไม่ได้ เดี๋ยวต้อง ตั้งทั้งสองล้อนะครับต้องตั้งระดับน้ำใหม่นะครับ
ยังไม่เก็บแล้วเนี่ย ยิงเนาะ
ได้ผลอนุมัติแล้วนะครับ อนุมัติงบประมาณเรียบร้อยนะฮะลูกค้าโทรมาบอกแล้วนะครับ ลูกหมากกันโคงลูกหมากแหลก ลูกหมากกันชักอย่างละสองนะครับอย่างละสองแล้วก็ตั้งศูนย์ เดี๋ยวถอดทั้งสองข้างนะครับ เดี๋ยวตั้งศูนย์ใหม่ แกนแห้งกิ๊ก สรุปแล้วนะครับคือ ย่อยกากบาท ย่อยกากบาทพวงมาลัย เอาไว้ก่อนนะครับ ก็มีทำแค่ ลูกหมากแหลกลูกหมากกันชักแล้วก็ ลูกหมากกันโครงนะ แล้วก็ตั้งศูนย์ใหม่นะครับ อาการกินยางแก้ไขอาการกินยางนะครับ กินยางข้างเดียว
เอาไม่เลยว่าอย่างนี้ว่าไปไป
ถอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะลูกหมากแหลกลูกหมาก ลูกหมากแหลกลูกหมากกันชักถอดออกมาเรียบร้อย มีลูกหมากกันโคงนะครับออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ลูกหมากกันชัก ลูกหมากกันชักสองตัวลูกหมากแหลกสองตัว ลูกหมากกันโครงสองตัวนะฮะ อะไรออกมาเรียบร้อยเดี๋ยวเตรียมประกอบใส่รถได้เลยนะฮะ เมื่อกี้เขาไม่ได้ใส่ตัวนี้มานะ ถอดออกมาไม่มีตัวนี้เลยนะครับ ตัวปินล็อกนะครับ ก็ใส่เข้าไปปินล็อกให้เรียบร้อยนะครับโอเคได้ประกอบใส่รถได้เลย บาย ตัวลูกหมากแหลกของ ดีแม็ค จะใส่ง่ายนะครับของรถกระบะนะ ของรถกระบะใส่ง่ายทุกตัวนะครับ เพราะว่าเขาอยู่จะอยู่นอกๆนี้นะ จะไม่เหมือนรถเก๋งนะรถเก๋งจะอยู่ลึกนะ รถเก๋งค่อนข้างจะคับแคบนะครับก็เลย เวลาทำงานค่อนข้างจะลำบากนิดนึง การขัน ในการขันในการถอดตัวลูกหมากแหลกนะครับ ตัวนี้คือตัวพินล็อกนะครับ กันแหลกเคลื่อนนะ กันแหลกคลาย กันแหลกคลายตัวกันแหลกคลายออกนะ จริงๆบางรุ่นก็ไม่มีนะ รถบางรุ่นบางคัน ไม่มีนะครับเป็นแกนกลมๆเฉยๆนะครับอย่างโตโยต้าอย่างเงี้ย
อยู่กันนั้นทางบ้าน
โตโยต้าตัวอัลติสตัวใหม่นะ อัลติสตัวใหม่ตัว วีออสตัวใหม่นะครับไม่มี pin lock นะไม่มีรู pin lock ใส่นะครับ
เปิดเพลง ฮอต หมายเสียงถึงว่า ฮะ หมายเสียงถึงว่า เดี๋ยวผม
หืม
ยาเด็ก ว่าวะ
ใช้เวลาไม่นานนะครับเปลี่ยนลูกหมากแหลกลูกหมากกันชัก ลูกหมากกันโคลง ฝั่งนี้ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกหมากกันโคลงใส่แล้วคันชักใส่แล้วนะ ลูกหมากกันโคลงใส่แล้ว
เออเชี่ยมันได้มันเปลี่ยนไม่เฉย
ลูกหมากกันโคลงใส่แล้วลูกหมากกันชักใส่แล้วลูกหมากแหลกใส่แล้วนะ
หน้าไปเลย
อันนี้ยางรองกันโคลงนะครับเพิ่มเติม เพิ่มเติมคือยางรองกันโคลง มันหลวมมากนะ โอเคยางรองกันโคลงเรียบร้อยนะครับฝั่งขวา
นักหลายคน
ฝั่งขวาใส่ล้อแล้วนะครับ <laughs> ประจำ <laughs> มือหนึ่งไปคุ้มตัวปากกาจับตอกออกเงิน เรียบร้อยแล้วครับด้านขวาใส่ล้อเรียบร้อยแล้วนะ เหลือด้านซ้ายเปลี่ยนยางรองกันโคลงแล้วก็ ใส่ฝาครอบล่างนะครับ ฝาครอบตัวนี้ถอดออกมาเพราะว่า มันขวางทาง ปรับแกนแหลกนะ เอาละว่าต้องสนิทก็ได้ ว่านั้นบ่เบียดกัน เมื่อมัน เมื่อมันจับปนเปลี่ยนมันเปลี่ยนที่แถวนี้ญาติมันเบียดอยู่นะ เอา เอาตรงๆกันบ่เออดึงตรงๆกัน อย่าไปยับถือฟ้าจานเบรกเออตรงนี้มันมันอ่อนเนาะมันถือ เวลาน่ะมันดัง เรียบร้อยแล้วนะครับด้านซ้าย ลูกหมากกันโคลงลูกหมากแหลกลูกหมากกันชักใส่เรียบร้อยยางรองกันโคลงใส่เรียบร้อย ใส่ล้อ เป็นอันว่าจบ ทั้งสองข้างนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาลงพื้นเรียบร้อย เดี๋ยวตั้งศูนย์ก่อนนะครับ ตั้งศูนย์แล้วนะฮะลองวิ่งดูก่อนนะครับ ลองวิ่งดูแล้วมาดูระดับน้ำอีกทีหนึ่งนะครับ คือเช็คดูตอนนี้มันกลับกันนะครับ ก็คือ มันกลับกัน เราดูยาง มันกินในนะฮะดูอยู่ยางที่เขาย้ายไปข้างไว้ข้างหลังมันกินในนะ แต่เราดูแล้วลักษณะ ระดับน้ำก็คือมันกินน่าจะกินนอกนะ โอเคเดี๋ยววิ่งลองดู ให้ช่างวิ่งลองดูสักรอบก่อนนะครับแล้วก็มาวัดอีกทีหนึ่งนะครับ วิ่งเช็คศูนย์อยู่นะครับ ตั้งก้านพวงมาลัยด้วยนะ ตอนนี้ก้านพวงมาลัยตรงแล้วนะครับ ก้านพวงมาลัยตรง ศูนย์ได้นะครับ ระดับน้ำการตั้งล้อก็ได้นะครับระดับน้ำการตั้งล้ออ่า เกี่ยวกับการกินยางนะเกี่ยวกับการกินยางข้างเดียวนะครับ กินยางเอียงข้างนะครับ ก็ตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ วิ่งลองนิ่งนะครับทุกอย่างนิ่งแล้ว พวงมาลัยจะว่างอยู่หน่อยก็คือเนี่ย พวงมาลัยจะว่างอยู่หน่อยๆก็คืออ่าลูกค้ายังยังไม่ได้เปลี่ยนยอยนะครับ เพราะว่ายอยมันหลวมนะ อ่าลูกปืนกากบาทยอยพวงมาลัยนะครับ มันเสียนะฮะ ก็ ยังไม่เปลี่ยนนะครับลูกค้ายังไม่เปลี่ยนก็เลยมันจะมีช่องว่างอยู่หน่อยๆนะ เวลาวิ่งทางลูกรังมันจะมีก็แก๊กก็แก๊กอยู่หน่อยๆนะ โอเคครับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับศูนย์นะฮะ เรียบร้อยครับเรียบร้อยส่งงานครับ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ดีแม็ค คันนี้นะฮะ ดีแม็ค Highlander แก้อาการกินยางข้างเดียวนะครับกินยางมุมเดียวนะครับ เรียบร้อยนะครับตั้งศูนย์ตั้งล้อเรียบร้อยเปลี่ยนลูกหมากให้เรียบร้อยนะฮะ ขอบคุณที่ใช้บริการณัฐยนตกิจอุดรธานีขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ